สวัสดีครับ พบกับ Doonoobch Channel วันนี้ยังอยู่กันในเกม GrayZone Warfare นะครับ quest ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เป็น quest ที่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะทำของใคร เพราะว่ามันมีทั้ง 2 NPC ให้เลือกระหว่าง Handshake นะครับกับ NPC ที่ชื่อว่า Gunny นะครับผม จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เมื่อรับ quest ทั้งจาก Handshake และ Gunny แล้วนะครับ ส่วนของ Gunny นะครับ เขาจะมีตัว tracker มาให้เรากด collect เข้ามานะครับ แล้วก็นำใส่เข้ามาในตัวละครของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ tracker ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ และจุดที่เราจะต้อง locate ศพนะครับ จะอยู่ตรงแผนที่นี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ของทุกฝ่ายเลยนะครับ ส่วนของผมมี trust จะอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับที่เราจะต้องไป วิ่งไปกันเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับที่เราจะต้องเข้าไป locate ศพนะครับ ตรงนี้นะครับคือจุดที่เราจะต้องมา locate ศพเพื่อนเรา ตรงนี้จะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำ quest ของใครนะครับ ถ้าเป็นของ Handshake เราก็ไม่ต้องโยน tracker ลงไปนะครับ ให้กับฐานและไปส่ง quest ได้เลย แต่ถ้าเราเลือกของ Gunny นะครับ ก็ให้โยน tracker ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กลับไปส่ง quest ที่ฐานทัพได้เลยครับ เมื่อเราโยน tracker ลงไปที่ศพเรียบร้อยแล้วครับ quest Last Farewell ของ Gunny ก็จะขึ้นว่าเราทำสำเร็จแล้วครับ ก็แค่ไปส่ง quest ที่ ฐานเราเหมือนเดิม จากที่เราทำ quest ของ Gunny Last Farewell เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาที่ฐานแล้วก็ทำการส่ง quest ได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่อง DooNoob ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ